ร้านรับเติมทอง eFootball PES 2023 และเกมมือถืออีกมากมาย คุ้มกว่าเติมเอง 15-20%นู่นนะ ราคาถูกสะดวกปลอดภัย ขอแนะนำร้าน OverTopup ครับ ตอนนี้ถูกลงกว่าเดิมอีก ลิงก์อยู่ใต้คลิป แพ็คใหม่ อยากได้มาตั้งนานแล้วเนี่ยซาร่าเนี่ย แต่แบบ ไม่เคยสุ่มได้สักทีอยากเล่น แต่ก็ไม่อยากเล่นร่างธรรมดา รอจนกว่าจะสุ่มได้ ก็จนมันสุ่มได้ฟรีนะ หรือว่ามัน จะเสียดายความเร็วมันเนี่ยมัน น้อยไปหน่อย แต่สปีดต้นดีหน่อย แต่เสียดายความเร็วกับเลี้ยงเนี่ยมันน้อย ดูก็ยังอยู่D5อยู่เลย แรงก็รีมาอยู่D5อยู่ ดู ค่าพลังก็ ถ้าค่าพลังเลี้ยงดีมันจะดีกว่านี้เยอะเลย แต่นี้ค่าพลังเลี้ยงน้อยไปหน่อย อุตส่าห์ให้ อะไรว่าสปีดต้นมาตั้งเยอะละตั้ง 90 กว่า ก็ว่าจะวิ่งกระชากหายแต่ ไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่แต่ก็ เน้นเอาไว้จบสกอร์ เอามาเล่นนี่หน่วงหน่อยๆ ต้องทำคล้ายๆฮาแลนด์จับแค่จังหวะเดียวแล้วก็ไม่ปั่นก็ยิงธรรมดาเลยอะ ไปจับสองจังหวะมันแบบโดนฉกไปก่อน ไม่ค่อยได้ยิงว่ะ นะ ดูนะ แย่งไปก่อน นะรอดูนะ จะเลี้ยงจะ หลบๆล็อกๆเหมือนเมสซี่ไม่ได้ใช่ไหม แต่บอลยาว เอาแบบ เล่นยากนะเนี่ย ว่าจะแบบอุตส่าห์ได้มา แต่ก็ยังดีที่มันยังยิงคมอยู่นะ ต้องใช้ตัวอื่นมาก่อน เนี่ยเจอวินิซุส ติด เอาดิ ค่อยๆไป รอจนกว่าซาร่าจะได้ยิงอ่ะ ตอนนี้ จะเอาให้ซาร่ามันได้ยิงเนี่ย เอา ติดไหมไม่ติดอีกเอาได้ซาร่าเนี่ย จะเลี้ยงไปเดียวๆแบบเนมงเนมาอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยนะซาร่าแบบ ต้องให้คนอื่นจ่ายแล้วตัวเองก็หักยิงแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ย <laughs> มันต้องแบบนี้ แต่แบบวิ่งเองแบบยากนะมัน เตะบอลยาวเกินนะเนี่ยอันนี้ก็ นึกว่าจะตำไม่เข้าแล้วเนี่ยแต่ก็ยังเข้าอยู่แต่มันแบบ มันยากหน่อย ไม่ค่อยเข้ากับสไตล์มันเท่าไหร่ ถ้าแบบ เลี้ยงดีอ่ะ จะสุดยอดเลยเนี่ยยิงก็คมอะไรก็ดี ยกเว้นเลี้ยงอย่างเดียวติดตรงนี้แหละ แต่ก็ดีกว่าไม่มีเล่นนะซาร่า ก็ได้มาเป็นร่างแปลกเลยเนี่ยร่าง นี่จะลองกระชากก็ไม่หาย เดี๋ยวมาเป็นร่าง อะไรวะ Prolific Winger ก็ดีใจหน่อย เพราะว่าไม่ค่อยถนัดโรมมิ่งแฟงเท่าไหร่ มันจ่ายไม่ค่อย ตัดเข้าไปยิงสักที ไม่ค่อยหลุด โพลิฟิกดีกว่าวิ่งไปเลย ค่อยไปหาโอกาสข้างหน้า อันนี้ ล้ำอีกอะ ได้มาหนึ่งลูก มันต้องแบบนะ จับจังหวะเดียวแล้วก็ยิงเลย แล้วก็ double touch แล้วก็ยิงได้แค่เนี้ย คือแบบ จะเลี้ยงเท่ๆเหมือนเนย์มาร์ไม่ได้เลย โดนเนี่ยไปแล้ว เนี่ย ต้องให้เจ้า เลยต้องเอาเจ้าฟิลิกเนี่ยมาแก้ มาคอยเลี้ยงให้ มาคอยอะไรให้ แล้วก็คอยส่งให้ ซาร่าทีหลังนะ ตอนจะยิงนะ มันเป็นแผน ลองปั่นไกลๆเยอะ แรงยิงไม่พอนะ ต้องค่าพลัง 90 นะ ถึงจะ ยิงดีนะ เนี่ย จะหลุดจะร่วงอย่างเดียวเลยนะ ลองแทงดูหลุดไหมเนี่ย ซาร่าด้วยดูจะ double touch ยัง มันยังเซฟ ไม่ใช่ซ้ายนะ ถ้าซ้ายจะเข้าอยู่ อ๋อติด มารุดนะ เออนะ <laughs> มันยาก จะมาเล่นนะ เดี๋ยวรอดูเจ้าฟิลิก จะคอยแบบ มันเป็นตัวแบกให้ซาร่านะ ถ้าไม่มีเจ้านี่ไม่รู้จะ เลี้ยงยังไงนะ เพราะว่าถนัดเลี้ยงกว่าส่งด้วย ส่งไปแบบ ค่อนข้างติดหน่อย เล่นลองบอลเนี่ย ลองเล่นแผนกับสไตล์อื่นไปเรื่อยๆนะ บางอารมณ์มันก็อยากเล่นแผนนี้กับสไตล์นี้ไปนะ โอเค หมดครึ่งแรกนะ 1-0 ครองบอล53 เสียอย่างเดียวเลย เสียค่าพลังเลี้ยงเนี่ยมัน อุตส่าห์ดู สปีดต้นตั้ง รวมบูท96อะ ลองเอามาเป็นแบบตำแหน่งอื่นดู ตำแหน่งแบบ ให้เข้ากับมันดูนะ เป็น ค่าพลังจะได้ เป็นค่าพลังจริงๆของมัน นี่ต้อง เอาเจ้าฟิลิกไว้เหมือนเดิมนะ ยังเลี้ยงดีอยู่เลยตัวเนี้ย แต่เสียดายตอนแต่ก่อนไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้ มาภาคนี้นี่เริ่มเอาจับมาลงแล้วเนี่ย เพราะว่ามัน เล่นดีจังนะเนี่ยตัวเนี้ย หาก่อน อย่าเพิ่งเข้าเด้อ เนี่ย ส่งมายิงเลยเนี่ย ติดอีก ไม่ต้องจังหวะแบบนั้นอย่างเดียวเลยนะแบบ จะวิ่งไปใส่เอง เล่นไม่ได้นะ ไม่รู้มีใครเล่น โกงๆได้มั่งนะ อย่างนี้เล่นไม่ได้เลย สงสัยแบบ ถนัดแต่ตัวเลี้ยงเยอะเกินนะ ต้อง ถ้าเอาให้ดีต้อง93ขึ้นนะ แต่ละตัวที่จะมาเป็นปีกซ้ายปีกขวานะที่ถนัดเนี่ย รู้สึกว่าแบบจะแบบ มันคุมง่ายมัน จะพลิกจะล็อกจะ หันแล้วค่อยมาเปิดจะ ล็อกอะไรมันง่ายนะแต่อันนี้มัน ไม่ค่อยตรงสายเท่าไหร่ แต่ก็ ถ้าสายจบสกอร์ต่อบอลต่อบอลแล้วจบนี่สุดยอดเลยแหละ ตัวสปีดต้นดีด้วยแล้วก็นี่ต้องมาก่อนเจ้า นี่ไง เอาไปหนึ่งดอกนี่ไงไปหนึ่งดอก โอ้ไม่ได้ละ ไปก่อน เดี๋ยวเจอเจ้าใหม่ เนี่ย เสียดายมัน ผอมบางไว้หน่อย โดนกระแทกไม่ค่อยได้ โดนกระแทกได้เหมือนราฟาเอลนี่โอ้เอายากนะเจ้านะโอ้ยไม่หลุดอีก ติดไหมติดนะ ดูซาร่าแบบ ไม่เข้า มือนะแต่ก็ อยากเล่นให้เก่งนะตอนนี้รู้สึกว่า ยิงโกงดีไป โอ้ยไม่ได้ ดูดูมันจะได้ไหม ไปเนี่ย มา จะเฟกช็อตเนี่ย ไม่ได้อีกนี่ นี่ไม่หันอีก ใจเย็นๆไปคุยกัน นี่ มันเล่นจนขี้เกียจรับแล้วนะดูแบบ รู้สึกว่า รับไปก็เหนื่อยนะบางทีมันจะหลุดก็หลุดเลยเน็ตลงนวงไว้นะ ไปเจ้า ปื้อนะไม่ได้ ติดสวย ค่อยๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งเข้า รอให้ต่อบอลไปถึงหน้าโกก่อนจะเข้างั้นแหละ มา โอ้ยนะ จะ double touch มันก็ จะวิ่งไปอีกก้าวหนึ่งถึงจะค่อย double touch ยังไม่ถนัดจริงๆอะ รอจับทางจับ มันได้หน่อย ออกอีกเนี่ยดูเห็นไหมกดเคลียร์ตั้งนานแล้วมันยัง กดจะส่งนั่นโดนเปิด เฮ้ย จะได้อีกลูกไหมเนาะเนี่ย แต่ซาร่ายิงลูกเดียวลูกง่ายๆด้วยไม่ได้โชว์ปฏิหารย์ไปก่อน เดี๋ยวต้องให้ เจ้ามาแบกใหม่ รอดาวประทัดนี่ครับโอ้ย ติด จบแค่นี้นะ เบิร์ดเลย ได้แค่ 1-0 ตาย สายได้ตัวใหม่มา ได้ประตูเดียวนะมันยังไม่เข้ามือเท่าไหร่ เดี๋ยวต้อง ลองไปหลายๆเกมดูอันนี้ก็ดี2ตาย